สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูเครื่องดูดฝุ่น สิบสอง ลิตรนะครับ TRYTON ที ที Vac สิบสอง แอล นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่จะเป็นอุปกรณ์ข้างในนะครับ นี่เป็นตัวดูดนะครับ ข้อต่อ เป็นตัวเครื่องนะครับ นะครับภายในตัวเครื่อง ก็จะมี ถุงกันฝุ่นครับ จะมีสายดูดนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการประกอบล้อนะครับ มันจะเป็นเดือยอย่างนี้ครับเราสวมเข้าไปเลยครับ จะมีรูให้นะครับ สี่รู แล้วเราก็ใส่นี้ไปก่อนนะครับ นั้นก็ใส่ตัวมอเตอร์นะครับ อย่าให้สองตัวนี้อยู่คู่กันนะครับ ให้หันตัวนี้เข้าข้างหลัง สลับข้างกันนี้ อันนี้จะเป็นข้อต่อนะครับ ส่วนสายดูใส่ตรงนี้นะครับ จะมีเขี้ยวอยู่นะครับ สายตรงล็อก แล้วบิดนิดนึง เปลี่ยนจากดูดไปเป็นเป่านะครับ นะครับตัวดูดจะอยู่ข้างล่างครับ ตัวเป่าจะอยู่ข้างบน เปลี่ยนถอดมานี่ ก็มาใส่ฝั่งนี้แทนนะ อันนี้กลายเป็นเป่าแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ การดูแลรักษาหลังการใช้งานนะครับ ตัวนี้เอาไปซักเอาไปล้างได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาไป ล้างทำความสะอาดนะครับ ถ้ามีที่เป่าลม แล้วก็เป่าก็ได้ เป่าเป่าฝุ่นออก หรือว่าเอาตัวเครื่องของมันเป่าเอาก็ได้นะครับ เป่าฝุ่นที่เกาะ เพื่อไม่ให้มอเตอร์มีปัญหานะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ไปล้างได้เทขยะทิ้ง เทฝุ่นทิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาด
Exactly.